เด็กด้อยโอกาสที่อาศัยอยู่พื้นที่ภูเขาสูงและชายแดนของประเทศไทย มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม การใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาหลัก และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง ประสบปัญหาการสื่อสารภาษาไทย ปัญหาความยากจน ปัญหาสุขอนามัย และภาวะทุพโภชนาการ นอกจากนี้ในพื้นที่ดังกล่าว ยังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อม ป่าไม้ น้ำ อากาศ และการคมนาคมที่ยากลำบาก ปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดน และยาเสพติด ปัญหาการลักลอบค้าสิ่งผิดกฎหมาย การย้ายถิ่นฐาน การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการใช้แรงงานเด็ก ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของประเทศโดยรวม ปัญหาด้านการศึกษาบนพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน พบว่า จากข้อมูล นักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนที่อ่านไม่ออก คิดเป็นร้อยละ 22 เขียนไม่ได้ คิดเป็นร้อยละ 23 มีเด็กในวัยเรียนตกหล่น คิดเป็นร้อยละ 38 มีอัตราการออกกลางคัน คิดเป็นร้อยละ 15 และนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับไม่ได้เรียนต่อ คิดเป็นร้อยละ 49 แนวทางแก้ปัญหาที่ประสบความสำเร็จ จัดการศึกษาแบบที่พักนอน จัดการศึกษาแบบส่งเสริมอาชีพและทักษะชีวิต จัดการศึกษาแบบแนวคิดภูมิสังคม จัดการศึกษาแบบคละชั้นเรียน จัดการศึกษาแบบห้องเรียนเคลื่อนที่ ศูนย์การเรียนรู้ จัดการศึกษาแบบโรงเรียนพื้นที่ ศูนย์เครือข่าย จัดการศึกษาแบบหนึ่งโรงเรียน3ระบบ จัดการศึกษาแบบเพื่อการอ่านออกและเขียนได้ โดยใช้รูปแบบทวิภาษา ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น นักเรียนในพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน มีโอกาสได้เข้าเรียนมากขึ้นทุกปี อัตราการออกกลางคันระหว่างปีลดลงอย่างต่อเนื่อง อัตราการเรียนต่อจนจบการศึกษาภาคบังคับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทิศทางเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 1 เพิ่มโอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดนให้ทั่วถึง ครอบคลุม ผู้เรียนได้รับโอกาสการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เหมาะสมกับอัตลักษณ์ ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย บนความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ และพหุวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 3 เสริมสร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการมีงานทำ สำนึกรักท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม และความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงสู่ประชาคมอาเซียน ยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนาระบบการบริหารงานบุคลากร ยุทธศาสตร์ที่ 5 พัฒนาระบบการบริหารและกลไกการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน โดยการมีส่วนร่วมของพหุเครือข่าย ข้อเสนอเชิงนโยบาย 1. ต้องมีความชัดเจนและต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยกำหนดให้มีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน 2. กำหนดให้มีคณะกรรมการระดับชาติ รับผิดชอบเฉพาะในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน เป็นเอกภาพและประสิทธิภาพ เพื่อกำหนดทิศทางการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ 3. ปรับปรุงกฎระเบียบ แนวปฏิบัติให้ยืดหยุ่น เพื่อเอื้อต่อการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่ภูเขาสูงและชายแดน หรือพื้นที่พิเศษอื่นๆ